อยู่เฉยๆเป็นนางแบบอันนี้คือ พาเพลินชวนชิม <laughs> ต้องบอกว่าแม่โอชิมเองอันเนี้ยแม่โออะ สั่งกิน ของน้องแววเขาเนาะ คือสั่งหลายรอบแล้วอร่อยแล้วก็ซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เสียชื่อค่ะไม่อายค่ะส่งไปให้แม่บุญธรรมของแพนด้าพาเพลินทั้งป้าแอล แม่อ้อยเนี่ยก็เขาก็ติดใจกันหมดเนาะอันนี้ก็เลยแบบว่าอยาก จะแนะนำค่ะนะอยากจะแนะนำอันเนี้ยไม่ได้จ้างนะโอ้ยดูเห็นไหมเห็นไลจ่อยไหมแม่โอแนะนำเองค่ะติดใจอยากให้ทุกคนกินของอร่อยนี่อ่ะ ไปที่ Facebook นี้เลยนะคะของฝากเชียงราย by ฮาชิช็อปนะอันเนี้ยซื้อเองติดใจค่ะ อร่อยมากนะ มันเป็นคุกกี้ไส้สตรอเบอรี่นะคะ มันมีหลายไส้นะมีไส้รวมด้วยไส้เผือกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เลือกเอาเองอันนี้สั่งมากินแล้วก็สั่งส่งไปให้คุณยายแล้วก็ส่งไปให้แม่บุญธรรมค่ะ โอเค และส่วนของน้องคือค่าตัวอันนี้ค่ะนี่น้องกินอันนี้ค่ะสตรอเบอรี่แม่ก็มีฟรีซแข็งไว้ให้เดี๋ยวแม่เอามาให้อ่ะ หมากินไม่ได้นะขนมเนี่ยคือของคนนะคะอยากจะแนะนำว่า อร่อยค่ะแพ็คนี้คือ120 บาทนะคะตัวบึ้มๆเลยนี่มี6ตัวเนี่ยอย่างเงี้ย ไปพอแล้วแม่ให้อันนี้โหพาเพลินอ่ะโอเค โอเค ที่เขาดูพาเพลินไม่ใช่นี่เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวกัดให้ดูนะ เมื่อ อร่อยเวอร์เห็นไหม พาเพลินอ่ะไม่ใช่พาเพลินกินแอปเปิลไปเดี๋ยวหยิบให้